Once in a Lifetime with PR ไนน์ ของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งมา ยี่สิบ กว่าปีค่ะ ต้องตื่นแต่เช้านะคะ ต้องเตรียมของออกไปขายที่ตลาดค่ะ มันเหนื่อยมาก แต่ก็ต้องทนอาชีพของเรานะคะ ขายหมดก็ดีไป วันไหนขายไม่หมด ทุนเราก็ไปจมอยู่กับอาหารที่เราขายไม่หมด บางทียืน สิบ ชั่วโมงมันเหนื่อยมาก มันสะสมมา ยี่สิบ กว่าปี จนขาดิฉันนั่งพับไม่ลง เพราะเส้นมันยึดมันตึงไปหมด และมีอยู่วันหนึ่ง น้องเขาได้มาแนะนำให้ดิฉันได้รู้จักกับธุรกิจ PR ไนน์ นะคะ ฉันก็เลยลองเข้ามาศึกษาดูนะคะ มันไม่ต้องมีความรู้ ไม่ต้องเก่ง เปิดใจกับธุรกิจ PR ไนน์ พอดิฉันได้ไปทำ สองถึงสาม เดือนรายได้ของดิฉันนะคะ มันแซงกับอาชีพแม่ค้าของดิฉันค่ะ ดิฉันก็เลยได้มาลุยกับ PR ไนน์ นะคะ ปีกับ สาม เดือนดิฉันได้ขึ้นตำแหน่งรูบี้ค่ะ และนี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตของดิฉันกับ PR ไนน์ ค่ะ
Wave Beats Music.